กดหยุดแล้วอ่านก่อนนะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Captain's Bounty นะครับค่าหัวของกัปตันนะครับเราก็จะมา return กันที่ หนึ่งพัน บาท ปรับ bet เป็นที่ สิบ บาทแล้วก็ไป โอ้ย scatter ไม่มาเลยอะทุกคน เงียบกริบเลย มาปะวะมาปะวะ มาหน่อย อันเดียว ไม่มาวะ เงียบกริบเลยครับ ยังคงไม่บวกเลยนะครับ เสียไปแล้วร้อยหนึ่งนะครับ โอ้ก็เงียบเกิน ดูดิครับทุกคนไม่มาเลย หายไปแล้วร้อยห้าสิบโอ้โหจะไม่มาจริงเหรอ โอ้ยเห็นแบบนี้แล้วอยากเสียให้เลยอะครับ สวยครับทุกคนคืนทุน โบมาก่อนสองร้อยเจ็ดบาท โอ้โหเกือบเงียบกริบแล้ว ยังคงเงียบอย่างต่อเนื่องนะครับ โอ้ย scatter มาหน่อยเหอะ เห็นโผล่มาหลายรอบแล้วอะ มันต้องมาเร็วไหมครับทุกคน ใจคอมันจะไม่มาจริงหรอ จิตใจมันทำด้วยอะไรครับทุกคน หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่มา ใครว่างไม่มีอะไรทำก็สามารถไปคลิกลิงก์สมัครข้างล่างได้นะครับ จะได้ไปลองเล่นเกมนี้กันดู ดูกันไปเพลินๆนะครับ โอ้ย มันจะเงียบเกินไปแหละ ถ้าเข้า scatter สักครั้งหนึ่งนะครับ ผมนี่จะหยุดเลยทีเดียว ขอได้กำไรหน่อย สักร้อยสองร้อยก็ยังดี โอ้ไม่มาเลยว่ะ เงียบกริบอย่างต่อเนื่องครับ อืม สวยครับ มาหน่อยเถอะ คูณห้า คูณห้าอย่างนี้ เออ ชุ่มฉ่ำ บวกมาเลขมันคุ้นๆ เหมือนแตกรอบที่แล้ว ใจคอจะไม่มาจริงเหรอ เฮ้ย อ๋อพันเศษเหลือพันเดียวพอ ถ้าไม่มาก็ให้มันรู้ไป อยากรู้เหมือนกันว่าใจคอมันทำด้วยอะไร เฮ้ย ไม่มาจริงเดีย เออ บวกร้อยห้าสิบไม่ต้อง scatter ก็ได้ พอเลยดีกว่า กดไลค์แล้วก็กด sub ให้หน่อยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า